สวัสดีครับ วันนี้เรามาติวนักธรรมชั้นตรีต่อนะครับ ซึ่งครั้งที่ผ่านมา สอง คลิปแล้วนะครับ คลิปแรกเป็นหมวด สอง คลิปนี้ อ่าแล้วคลิปก่อนหน้านี้หมวด สาม แล้วก็คลิปปัจจุบันนี่คือ อ่าวิดีโอนี้คือหมวด สี่ นะครับ อ่าซึ่งก็มี อ่าแนวข้อสอบ ไม่เยอะครับ หมวด สี่ ประมาณ สิบ ข้อนะครับ สิบ ข้ออ่ะ เราลองดูเลยนะครับ อ่าอาจจะยากหน่อยเพราะว่า ธรรมะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ แต่ก็ ไม่เหนือบากกว่าแรงนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น อ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ อ่าเอกเราใช้เอกสารชุดเดิมนะครับอ่า อย่าคำถามข้อที่หนึ่งถามว่า ทำดุจล้อรถนำไปสู่ความเจริญเรียกว่าอะไร จงบอกมาสักสองข้อแหมมีสี่ข้อแต่ว่าให้บอกสอง ก็ ถ้าให้ดีตอบไป ไปให้ครบสี่เลยนะครับ ทำดุจล้อรถนำไปสู่ความเจริญเรียกว่าจักรครับจักร จอจานแม่อากาศก็เอกรอเรือจักรนะฮะ มีอะไรบ้างครับหนึ่งปฏิรูปเทสวาสะแปลว่า อยู่ในประเทศสมควรนะข้อที่สอง สัปปุริสูปัสยะนะครับนะ เขียนให้ถูกด้วยนะครับ แปลว่าคบสัตบุรุษ สามอัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบสี่ปุเพกตบุญญตาความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ในปางก่อน นะ พอเราอ่านแล้วโอ้นี่คือธรรมะที่สามารถ นำผู้ปฏิบัติไปสู่ความเจริญได้นะครับ อ่ะต่อไปข้อยี่สิบเก้า เอาตามหมายเลขนี้เลยนะครับนะ ผู้จะดำรงความยุติธรรมไว้ได้นี่ ต้องประพฤติอย่างไรบ้างนะครับแน่นอนว่า ต้องไม่ลำเอียงใช่ไหมครับอ่ะอันแรกเลยไม่ลำเอียงเพราะรักใคร่กันภาษาบาลีเรียกว่าฉันทาคติ ไม่ลำเอียงเพราะไม่ชอบกันเรียกโทสาคติ ไม่ลำเอียงเพราะเขาเรียกโมหคติสี่ไม่ลำเอียงเพราะกลัวเรียกพยาคติ นะครับ ฉันทาคติโทสาคติโมหคติพยาคติ นะถ้าปราศจากอคติ สี่อย่างนี้ก็สามารถเป็นผู้ที่จะดำรงความยุติธรรมไว้ได้นะครับ ต่อไป ภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่ควรเว้นอันตรายสี่อย่างอะไรบ้างอ่าอะไรบ้างล่ะอันตรายสำหรับภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่หนึ่ง หนึ่งครับอดทนต่อคำสั่งสอนไม่ได้ เบื่อหน่ายต่อคำสั่งสอนขี้เกียจทำตาม อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อสองเป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้องทนความอดอยากไม่ได้ นะสามเพลิดเพลินในกามคุณทะยานอยากได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สี่รักผู้หญิง นะสี่ข้อนี้ก็เป็น สิ่งที่ทำให้ ภิกษุ สามเณรนะ อาจจะบวชได้ไม่นานก็สึกไปดังนั้นก็อันตรายสี่ข้อนี้ก็ควรเว้นควรละให้ได้นะครับ ต่อไปข้อที่ สามสิบเอ็ดภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่จะมีจะต้องมีอินทรียสังวรคือสำรวมอินทรีย์ คำว่าสำรวมอินทรีย์นั้นคืออย่างไรแหม สำรวมยังไงบ้างครับ อินเอ่อก็คือระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ยินดียินร้ายครอบงำได้ในเวลาไหนครับเห็นรูป หูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส กายถูกต้องสัมผัสรู้ธรรมารมณ์ตอนนี้นะครับให้ อย่ายินดียินร้ายนะครับอืมอย่าให้มันครอบงำได้นี่คือการสำรวมอินทรีย์นะครับ อืม ตาเห็นของสวยๆงามๆหูได้ฟังเสียงไพเราะจมูกดมกลิ่นหอมๆอ่าลิ้นลิ้มรสอร่อยกายถูกต้องสัมผัสนุ่มนวลใจเนี่ยใจพวกนี้ก็ อ่าอย่ายินดียินร้ายนะยินดีก็ไม่ได้ยินร้ายก็ไม่ได้นะครับอย่าให้ครอบงำได้แล้วกันนะครับ ต่อไปสามสิบสองการสำรวมอินทรีย์ได้แก่การกระทำอย่างไร เมื่อกระทำเช่นนั้นแล้วจะรับประโยชน์อย่างไร นะ มีประโยชน์แน่นอนสำรวมอินทรีย์หกตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อกี้ว่าไปแล้วหรือเรียกหนึ่งว่าอายตนะภายในใช่ไหม ตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายใน ถ้าเราสำรวมมันไม่ให้มันยินดียินร้ายเมื่อเห็นรูปดมได้ยินเสียงดมกลิ่นลิ้มรส กายสัมผัสรู้ธรรมารมณ์เนี่ยประโยชน์นะครับดูประโยชน์ไม่เกิดความยินดีไม่เกิดความยินร้าย ในเวลาเห็นรูปฟังเสียงเป็นต้น นะนี่คือ นี่คือคำตอบนะคำตอบของข้อนี้นะครับ นะ อ่ะดูต่อไปครับ ข้อสามสิบสองอ่าสามสิบสอง เขาถามว่าสัมมาวาจาเพียรชอบคือชอบอย่างไร สัมมาวาจาเพียรชอบชอบยังไง ก็ชอบสี่สถานหรือว่าเรียกว่าสัมมาประธานสี่แล้วกันหนึ่ง เพียรละบาปไม่ให้เกิดขึ้น อ่า อ่าทำไมหนึ่งเพียรระวังก่อนครับหนึ่งระวังสองละ บาปที่เกิดขึ้นแล้วสามให้กุศลเกิดขึ้นแล้วก็สี่รักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่เสื่อม อ่าอันแรกคือ ระวัง สองระวังแล้วมันก็หลุดรอดมาได้ก็ละมันซะ อ่าอ่าต่อไปก็ เพิ่มความดีอ่า เพิ่มความดี ความดีสุดท้ายก็ รักษาความดี นะ ระวัง บาปละบาปเพิ่มความดีแล้วก็รักษาความดี เพิ่มหรือทำนั่นแหละครับทำความดีเห็นไหม นี่คือสัมมาประธานสี่นะครับเพียรแบบนี้เพียรชอบแบบนี้ ต่อไปคุณธรรมเครื่องให้สำเร็จความประสงค์คืออะไรมีอะไรบ้างนี่ข้อนี้น่า เก่งทุกปีนะ แต่ไม่ได้ออกทุกปีนะครับ เขาเรียกอิทธิบาทสี่นะอิทธิอิทธิบาทสี่นะธรรมที่ เป็นเครื่องให้สำเร็จความประสงค์นะอันละข้อหนึ่งก็คือฉันทะแปลว่าพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นสองวิริยะเพียรประกอบสิ่งนั้นสามจิตตะเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นไม่วางธุระสี่วิมังสาหมั่นตรีตรองพิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้น นะ พอใจที่จะทำนะเมื่อพอใจแล้วก็ เพียรพยายามนะ เอาใจฝักใฝ่ให้เยอะให้มากขึ้นแล้วก็ พิจารณา ไตร่ตรองตรีตรองให้ดีนะ ทำแล้วทำอีกนะความสำเร็จ จะอยู่ไหนล่ะนะอยู่แค่เอื้อมครับนะทำให้ต่อเนื่องกันแล้วกันนะครับ ต่อไปครับ ข้อที่สามสิบห้าถามว่านักเรียนผู้ต้องการจะเรียนหนังสือให้ได้ผลดีจะนำอิทธิบาทมาใช้ยังไงนี่ข้อนี้เป็นการถามในลักษณะของ อ่าการนำหลักธรรมมาใช้นะนอกจาก เราจำได้แล้วนะเราอธิบายได้แล้วจะใช้ยังไงนะเบื้องต้นเลย พอใจก่อนเห็นไหมครับพอใจในการศึกษาเล่าเรียนนะสมมติว่าตอนนี้เรายังเรียนนะยังเรียนนักธรรมตรีอยู่ก็พอใจนะเกิดฉันทะพอใจในการเรียนธรรมตรีเรียนวิชาธรรมวิภาควินัยบัญญัติพวกนี้นะครับ พอเกิดความพอใจแล้วทำไมครับนะเมื่อเกิดความพอใจก็เป็นเหตุให้ขยัน ขยันหาความรู้ซึ่งเรียกว่าวิริยะ นะ ความเพียรขยันความเพียรเกิดวิริยะแล้วก็เกิดความฝักใฝ่ใคร่รู้ตามมาเรียกว่าจิตตะ นะครับ เมื่อเรียนรู้แล้วนะนำความรู้ที่ได้เรียนใคร่ครวญพิจารณาหาเหตุผลลองผิดลองถูกทำไป เรียกว่าวิมังสานะสุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จการศึกษาเล่าเรียนเหมือน ทุกๆท่านนะที่กำลัง ติวข้อสอบอยู่นี้กำลังอ่านอยู่นี้นะที่ซึ่งก็จะได้เข้าสอบในเร็ววันนี้นะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะเรื่องของ การนำธรรมะที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสามาใช้ในชีวิตประจำวันหรือได้ใช้ในการเรียนนะครับ ต่อไป พรหมวิหารสี่มีอะไรบ้างเพราะเหตุไรจึงชื่อว่าอย่างนั้นนะโอ้ยง่ายเลย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะ ธรรมสำหรับผู้ใหญ่ใช่ไหมนี่เพราะเหตุใดก็เพราะว่า เป็นเครื่องอยู่ของท่านผู้ใหญ่ นะผู้ใดมีธรรมะสี่ข้อนี้ มีจิตใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยก็ถือว่าเป็น ผู้ใหญ่ได้แล้วนะไม่ไม่เกี่ยวกับอายุนะ ถ้ามีธรรมเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ในทางพุทธศาสนานะครับ ข้อต่อไปครับเมื่อเพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่งแน่ ไม่คิดริษยายินดีกับเขา นะครับ ชื่อว่าปฏิบัติตามพรหมวิหารข้อใดอ้าวตอบเลยมุทิตาว่ามันแปลว่าอะไร แปลว่า ยินดี เมื่อผู้อื่น ได้ดี ยินดีกับเขาหน่อยนะครับ กว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย ต้องใช้ความอดทนความขยันนะ เราก็ยินดีกับเขานะครับ ต่อไป ธาตุสี่ ธาตุสี่นะมีอะไรบ้าง โอ้โห ต้องมีสี่นะ หนึ่ง ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุลักษณะข้นแข็ง แข็งแข็งก็ต้องธาตุดิน เห็นไหม ฟันจัดเป็นโอฟันแข็งแข็งก็ต้องเป็นธาตุดินนะครับ อืม อ่า นี่ตอบเลยจบ ต่อไปข้อสามสิบเก้า อริยสัจสี่มีอะไรบ้าง ความไม่สบายกายไม่สบายใจจัดเป็นอริยสัจข้อไหนนะสี่ข้อมีหนึ่งทุกข์ สองสมุทัยแปลว่าเหตุให้ทุกข์เกิด สามนิโรธความดับทุกข์ สี่มรรคข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์นะ ไม่สบายกายไม่สบายใจจัดว่าเป็นทุกข์นะครับ ข้อต่อไป ทุกข์ในอริยสัจสี่คืออะไร เหตุใดเหตุให้เกิดทุกข์คืออะไรนะ ทุกข์ในอริยสัจสี่ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับ เหตุที่ทุกข์เกิดคือตัณหาความทะยานอยาก อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ก็จะเกิดทุกข์นะ จะเกิดทุกข์ทางกายหรือทางใจก็อยู่ที่ตัณหาว่ายังไงนะ ต่อไปปัญญาอันเห็นชอบอย่างไร จึงชื่อว่ามรรคในอริยสัจสี่นะเพราะเหตุไร อืม ปัญญายังไงครับเห็นชอบ นี่เห็นแบบนี้เลย เห็นว่าสิ่งนี้ทุกข์ สิ่งนี้เหตุให้เกิดทุกข์ หรือว่าเหตุให้ทุกข์เกิด สิ่งนี้ความดับทุกข์ สิ่งนี้ทายถึงความดับทุกข์ ได้ชื่อว่ามรรค นี่ นี่คือเห็นชอบแบบนี้ ปัญญาแบบนี้ชื่อว่าปัญญาเห็นชอบในมรรคนะ มรรคในอริยสัจ เพราะเหตุไร เพราะว่าเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ก็ประมาณนี้นี่คือแนวข้อสอบหมวดสี่ทั้งหมดนะที่เราได้ฟังมาก็ ก็พออาจจะยากหน่อย แต่ว่าก็พอที่จะศึกษาเล่าเรียนได้นะครับ ก็ดูบ่อยๆ เดี๋ยวใครต้องการเอกสารแนวข้อสอบชุดนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะขอได้เลยนะครับเราจะส่งให้ครับ ครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ครั้งหน้าก็จะขึ้นหมวดห้านะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ